เนี่ย ไอพรมานะเข้าตรงถือว่าชีพบางไทร
ก็ประกาศประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะโยมนะ สำหรับญาติโยมที่ มีความศรัทธา ในบรมครูใหญ่ องค์ปู่ฤาษีพรหมเมธนะก็วันที่3และวันที่4กุมภา อาสมฤาษีเณรมีพิธี ไหว้ครูบุรพาจารย์นะครอบครูใหญ่นะโยมนะ มาถึงอาสมก็สักประมาณ 9:30 นะแนะนำว่าให้มาเร็วๆจะได้มีที่นั่ง และสำคัญโยม จะได้รับแจกเหรียญด้วยนะเหรียญและพยัญนะเข้าร่วมพิธี300 บาทนะไหว้ครู และสำหรับหลายๆท่านที่ กำลังรอ นะลูกหล่อเจ้าสัวเฮงนะสวยมากโยม ลูกหล่อเจ้าสัวเฮงแล้วก็ มี ลงยาราชาวดีด้วยนะ เดี๋ยวจะมาติดไว้ที่หน้าตู้ ให้ดูโยม นะ ก็ อย่างไรก็แล้วแต่นะต้องติดตามหน้าเฟซโยม ติดตามหน้า เฟซเจ้าสัวเฮงหน้าเพจโยม นะเจ้าสัวเฮงนะอาสมฤาษีเณร เพจจริงนะโยมนะของปลอมก็มีนะไปติดตามเพจจริงล่ะ